สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปิ๊กจะมารีวิวเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Canva นะคะ Canva เป็นเว็บไซต์สำหรับออกแบบงานกราฟิกดีไซน์นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำโพสต์ใน Instagram YouTube Facebook นะคะ คุณจะได้ภาพกราฟิกสวยๆ จากเว็บไซต์นี้ที่สำคัญฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะพาไปดูค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Google นะคะ ให้เราค้นหาคำว่า Canva ค่ะปิ๊กใส่คำว่า canva dot com นะคะ ทีนี้เขาก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ Canva นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของเขาลงทะเบียนกับทางเว็บไซต์นะคะ คุณสามารถกด sign up ตรงนี้ได้นะคะ แต่ปิ๊กเป็นสมาชิกแล้วเนาะ ปิ๊กก็จะล็อกอินนะคะ ซึ่งปิ๊กล็อกอินผ่าน Facebook นะคะ ล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้า home ของเว็บไซต์ Canva นะคะ ปิ๊กจะพาทุกคนมาดูเนาะว่า Canva การออกแบบงานกราฟิกเนี่ยทำไมถึงเป็นที่นิยมในต่างประเทศนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Instagram Post นะคะ โลโก้เห็นไหมคะ โลโก้พวกนี้เราสามารถออกแบบได้ Facebook Post นะคะ จะเอาสวยแค่ไหนอ่ะ โปสเตอร์ก็ทำได้นะคะ Instagram Story ฮิตมากทางต่างชาติเนี่ยนะคะ เขาขายเขาเรียกอะไร เทมเพลตนะคะสำหรับ Instagram Story ก็มีนะ เยอะมาก พี่เคยดูใน Pinterest นะคะ พวก Presentation Animate Social Media นะคะ เป็นเคลื่อนไหวแบบนี้นะ Facebook Cover นะคะ Story นะ Story มันก็มีทั้ง YouTube Facebook Instagram นะคะ YouTube Thumbnail ก็มี อ่ะ ทีนี้เราถ้าเราอยากจะค้นหาเทมเพลตของงานกราฟิกอะไรสักอย่างนะคะ ก็ให้เราค้นนะคะ สมมติว่าปิ๊กจะเอา Facebook Cover นะคะ อ่ะ ปิ๊กใส่คำว่า Facebook Cover เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ขนาดเขาก็จะบอกมาเลย เราก็กดเข้าไปนะคะ เนื่องจากว่าปิ๊กเนี่ยสมัครเป็นแบบโปรนะคะ เพราะว่าปิ๊กต้องใช้งานหลายงานนะคะ ปิ๊กก็เลยสมัครโปรเนาะ มันก็เลยทำให้ปิ๊กเนี่ยมีแม่แบบเยอะนะคะ ทุกคน แล้วก็ฟรี แต่ว่าถ้าใครที่ใช้งานฟรีนะคะ เขาก็มี option ให้ทำฟรีๆ สวยๆ ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเราเนาะ อย่างนี้นะคะ เป็น Facebook Cover นะคะ เราก็ดูว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราชอบแล้วก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็จะปรากฏที่หน้าจอแบบนี้นะคะ ทุกคน ทีนี้หน้าหน้าที่เราจะทำงานกราฟิกเนาะ แต่ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เราก็สามารถสร้างเทมเพลตที่มันเป็นเปล่าๆของเราขึ้นมาได้นะคะ อ่า สมมติว่าถ้าปิ๊กไม่ชอบใช่ไหม ปิ๊กก็จะกลับไปตรงนี้นะคะ แล้วปิ๊กก็จะเลือกคำว่า Facebook Cover นะ แล้วปิ๊กก็จะเลือกที่มันเป็นแบบ เปล่าๆแบบนี้นะคะ รูปแบบเปล่าๆแบบนี้ ก่อนที่เราจะแต่งแต้มกราฟิกอะไรต่างๆ ลงบน Facebook Cover ของเราเนี่ยนะคะ ปิ๊กจะให้ทุกคนดูคำสั่งไปทีละคำสั่งที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ มาดูคำสั่งแรกก็จะเป็น template ตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยน template ได้ถ้าไม่ต้องการอันเดิมนะคะ ทีนี้มาดูที่อัปโหลดนะคะ อัปโหลดเราสามารถอัปโหลดรูปภาพวิดีโอ แล้วก็ audio ก็คือเสียงเพลงเข้ามาได้นะคะ รูปภาพเนี่ยนะคะที่ปิ๊กอัปโหลดขึ้นมานะคะ <laughs> มีพระอาจารย์ด้วยว่าทำงานให้พระอาจารย์นะคะ ถ้าเราจ่ายโปรนะคะ เราจะสามารถ remove background ได้ด้วยนะคะ ก็คือสมมุติเราภาพเข้ามาแบบนี้ แล้วเราเลือก effect นะคะ แล้วกด background remover ตรงนี้ เขาก็จะ remove ให้เราอัตโนมัติเลยตัดภาพ ข้างหลังออกให้เราอัตโนมัตินะคะ อ่า แบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็ ใช้เจ้าตัว Erase หรือว่า Restore ตัวนี้เก็บงานที่เราต้องการนะคะอ่าสมมติว่าปิ๊ก happy กับตรงนี้ ปิ๊กจะมาไว้ฝั่งนี้นะคะ มาดูที่ photo นะคะ photo ตัวนี้ เขามีรูปฟรีให้เราด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ search ดูตาม กลุ่มที่เราต้องการว่าเราเราอยากหารูปเกี่ยวกับอะไร สมมติปิ๊กจะ search คำว่า Thai food อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะขึ้นรูป Thai food มาให้แบบนี้นะ เราก็สามารถใช้ได้ของปิ๊กอย่างที่บอกว่าปิ๊กใช้โปรรูปมันก็จะแบบเนี่ยถ้าโปรเนี่ยปิ๊กจะฟรีเลยนะคะปิ๊กใช้ได้ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้จ่ายรายปีนะคะ ก็ลองใช้รูปที่ฟรี เออทำไมพูดบ่อยวะ <laughs> ทีนี้มาดูของตกแต่งนะคะ ของตกแต่งพวกนี้ จะมีตั้งแต่เฟรมรูปภาพนะคะ เป็น shape รูปร่างต่างๆนะคะ มีให้ดูนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ที่เป็นแอนิเมชัน แล้วก็มีพวกชาร์ตนะคะ grid ก็คือการแบ่ง ช่องไฟของรูปภาพนี้นะคะ ให้มันเข้ากับเฟรมหรือที่เราจะออกแบบกราฟิกนี้นะคะ gradient พวกนี้นะคะนะ ก็เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสก็มีนะคะ มีมีเยอะมากแล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไรเราพิมพ์เข้าไปนะคะ เขาจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้เราเสร็จเรียบร้อยนะ อ่า นะคะ อันนี้ให้ดูของตกแต่งเนาะ ทีนี้ text นะคะ text เราก็สามารถเพิ่มข้อความได้เนาะ เวลาเราจะกดเพิ่มข้อความเขาก็จะมีตัวใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กตรงนี้นะคะ เราก็กดเพิ่มเข้าไปแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหม อ่า แล้วเราก็พิมพ์ข้อความแบบนี้ค่ะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นแม่แบบของข้อความที่เขาสร้างไว้นะคะ ถ้าเราชอบเราก็ลองกดเลือกดูนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของสไตล์นะคะ Canva เนี่ยสามารถที่จะกำหนดสีของแบรนด์คุณได้นะคะ อันนี้ก็จะลึกไปเดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะ อ่า เห็นไหม เขาก็จะมีสีแม่แบบเซตมาให้เลยนะคะ เวลาที่เขาทำแบรนด์เนี่ย เขาจะเซตสีนะคะ อาจจะประมาณ สาม สีถึง ห้า สีแค่นี้นะคะ ต่อมาในเรื่องของเพลงนะคะ ก็จะมีเพลงให้ด้วย เพลงตัวนี้ระวัง เพราะว่าบางทีอ่ะ มันไม่สามารถใช้ได้ใน YouTube เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็วิดีโอนะคะทุกคน อ่า วิดีโอตรงนี้ก็สามารถใช้วิดีโอพวกนี้ดาวน์โหลดแล้วก็ฟรีทำงานกราฟิกของเราได้นะคะ เอาไปทำเว็บไซต์ เอาไปใช้เป็น B-roll ในการตัดต่อวิดีโอได้นะ background นะคะ background ก็คืออย่างสีตัวนี้นะคะ background ปิ๊กอยากเปลี่ยนนะคะ อ่ะ ปิ๊กก็เปลี่ยนได้ เป็นมะนาวปิ๊กก็เปลี่ยนได้แบบนี้นะคะ background ก็จะมีให้เลือกทั้งเป็น pattern นะคะ เป็น texture เป็นอะไรต่างๆ เราสามารถเปลี่ยน background ได้เห็นไหมอ่า ปิ๊กเปลี่ยนละ อย่างเงี้ยได้นะคะ ข้างล่างนี้ ตรงข้างล่างนี้โฟลเดอร์ก็คือเป็นแฟ้มสะสมงานของเรา แล้วก็ more อื่นๆตัวนี้นะคะ เราสามารถลิงก์นะคะ เข้าไปยังแอปพลิเคชันอื่นได้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มในการที่จะตกแต่งงานกราฟิกของเราดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็น Facebook cover นะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน เวลาที่เราจะลบนะคะ ลบตรงนี้นะ แล้วเราก็กด delete ตรงนี้นะคะ ถังขยะตรงนี้อ่ะ แล้วมันก็จะหายไปนะคะ เวลาเราจะขยาย object หรือว่าขยายวัตถุนะคะ รูปภาพอะไรต่างๆที่เราเอาเข้ามาก็กดเมาส์นะคะ ตรงมุมนี้นะคะ แล้วเราก็ขยายแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้คลิกเมาส์เนี่ยเลื่อนนะคะ ไปตำแหน่งที่เราต้องการ ทีนี้มาดูนะคะ สีของ background เนี่ย ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเราเลือกสีตรงนี้นะ ถ้าเราเลือกสีตรงนี้นะคะ เช่นเราชอบสไตล์สี สีชมพูอย่างนี้นะคะ เรากดเลือกสีชมพูตรงนี้ แล้วเราคลิกเข้าไปตรงนี้ มันสามารถที่จะเลือกโทนสีได้นะคะ แล้วทีเนี้ยตรงนี้มันจะเป็นโค้ดของสีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นสีแบรนด์ของเรา เราก็ให้จำโค้ดสีตัวนี้ไว้นะ สมมุติว่าปิ๊กได้ background เป็นสีชมพูอ่ะ ปิ๊กชอบแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ปิ๊กอยากเพิ่มข้อความ ปิ๊กก็กด text เข้ามาเนาะ แล้วปิ๊กก็จะ add เข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วปิ๊กก็จะเขียนนะคะว่าเป็นชื่อชื่อปิ๊กนะ Missus Keneally อย่างนี้นะคะอ่าแล้วปิ๊กอยากเปลี่ยนฟอนต์ปิ๊กก็กดคลิกตรงนี้ แล้วก็มาที่ตรงฟอนต์ให้เลือกตรงนี้นะคะ ฟอนต์ภาษาไทยก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วคนที่สมัครโปรสามารถที่จะอัปโหลดฟอนต์ภาษาไทยสวยๆขึ้นมาได้นะคะ ถ้าคลิกตรงนี้ไปนะคะอ่าปิ๊กใส่ Missus Keneally นะคะ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีข้อความเราก็คลิกตรงนี้นะ คลิกตรงข้อความแล้วมันจะมีสี text color ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกว่าเราอยากสมมติพี่จะเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างเงี้ยนะคะ พอได้เป็นสีขาวละ เวลาจะย่อขยายก็เหมือนเดิมค่ะ เนี่ย ใช้เมาส์เลื่อนตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ปรับองศานะคะสมมติเราจะให้เอียงนิดๆนี้เอียงนิดๆนะคะ เราได้ตรงนี้แล้วนะ ข้อความผ่านไปนะคะ ปิ๊กจะเพิ่ม Object นะคะ หรือว่าเพิ่มของตกแต่งเข้ามานะคะ ปิ๊กก็จะ กดไปที่ของตกแต่งตรงนี้นะคะ แล้วปิ๊กก็จะหาเนาะว่าปิ๊กอยากใช้อะไรในการตกแต่งนะคะ ปิ๊กก็จะหาสัญลักษณ์ Facebook เงี้ยนะคะ เขาก็มีให้นะ เนี่ย อย่างนี้เราก็เลือกเอาว่าเราชอบสีไหน อย่างนี้ปิ๊กจะเอาสีดำ พอปิ๊กเอาสีดำมานะ ปิ๊กก็จะ เอาสีดำมาแล้วปิ๊กก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหม ตัวใหญ่เราก็ย่อลงมา โอเค ปิ๊กก็อยากจะเพิ่มในส่วนของ Object ตัวอื่นๆนะคะ อย่างเช่นสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษเข้าไปนะคะ นี่ตรงนี้ ทุกคนไม่ต้องงงนะว่าทำไมปิ๊กมี เพราะว่าอย่างที่บอกว่าปิ๊กสมัครโปรไปนะคะอ่าถ้าเกิดเราอยากให้ก้อนเมฆมาอยู่หลังข้อความเนี้ย เราก็ไปที่ position ตรงนี้นะคะ position นะ แล้วก็ให้มันอยู่ข้างหลังนะคะ backward ตรงนี้นะคะอ่า เอาไม่ใช่ ระวังตรงนี้ อ่ะ มันเป็นสีเดียวกันไง อ่ะ เปลี่ยนสีถ้างั้นน่ะ มันเปลี่ยนสี เออ อย่างนี้ อ๋อ อ่า อย่างนี้เห็นไหมคะ ก้อนเมฆก็จะอยู่ข้างหลังละ อันนี้ อันนี้เป็นไอเดียนะคะ นี่เป็นไอเดีย ถ้าเราเกิดอยากให้ก้อนเมฆมันจางก็อย่างนี้ก็ได้นะคะ ปิ๊กได้ตรงนี้แล้วนะคะทุกคน อ่า มีอะไรอีกไหม มี ฟังก์ชันอื่นๆตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันอื่น crop ตรงนี้เราสามารถที่จะตัดภาพที่เราเอาเข้ามาได้นะคะ ถ้าเราไม่ตัดก็ตรงนี้นะคะ ทีนี้ flip ก็คือสลับข้างอย่างนี้นะคะ แต่ว่านี้มันได้แล้วเนาะ แล้วก็อีกอันก็คือ position ก็คือตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็คือปรับความเข้มความจางของ object ที่เราเอาเข้ามานะคะ หลังจากที่เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปิ๊กก็จะกดดาวน์โหลดนะคะ ปิ๊กจะมาที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ แล้วไซส์ตรงนี้เราสามารถขยายเพิ่มได้นะคะ ทีนี้ไฟล์ของภาพนะคะ เราสามารถบันทึกเป็นแบบ พี เอ็น จี นะคะ ก็จะเป็นแบบที่มีคุณภาพสูงหน่อย หรือว่าจะเป็นแบบ เจ พี จี หรือว่า JPEG นะคะ หรือว่าจะทำเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ในกรณีที่คุณทำเป็นแบบพวกใบปลิวโบรชัวร์นะคะ เป็น พี ดี เอฟ สำหรับปริ้นนะคะ หรือถ้าทำเป็นไฟล์วิดีโอก็จะเป็น เอ็ม พี โฟร์ ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ปิ๊กจะเซฟเป็น พี เอ็น จี นะคะ อ่า เซฟเป็น พี เอ็น จี แล้วปิ๊กก็จะดาวน์โหลดปุ๊บ อ่าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้มาดูผลงานเราเนาะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่ปิ๊กทำแบบง่ายๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแต่งเติมอะไรก็ลองทำดูนะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นการใช้งานเว็บไซต์ Canva สำหรับออกแบบกราฟิกง่ายๆนะคะ สำหรับพี่น้องที่ทำ Social Media เนาะ YouTube Instagram Facebook อะไรต่างๆที่จะโพสต์นะคะ หรือว่า Pinterest นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นไอเดียในการทำกราฟิกดีไซน์นะคะสำหรับแม่บ้านต่างแดนหรือว่ามือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานกราฟิกเนาะ ปิ๊กก็มือใหม่นะคะ ก็เพิ่งหัดใช้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวปิ๊กจะทยอยทำแม่แบบอื่นๆนะคะ เพื่อเพื่อที่จะเป็นไอเดียแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามปิ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ